สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับน้องแอร์ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการพุธเช้าข่าวโรงเรียนครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของรายการพุธเช้าข่าวสพทรายการที่นำเสนอเรื่องราวดีๆนะครับของโรงเรียนคุณครูและนักเรียนครับในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแบบส่งตรงถึงครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชนครับและในวันนี้เช่นเคยทุกท่านที่ได้พบกับผมนายธีรรัตน์รัตนถาครับ
ค่ะและดิฉันเบญจมาศ เพียรวงศ์นะคะ เราทั้งสองคนค่ะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ค่ะ ออกอากาศตั้งแต่เวลา 7:30 น.ไปจนถึงเวลา 8 นาฬิกา
และในลำดับต่อไปขอเชิญทุกท่านรับชม VTR กิจกรรมพี่สอนน้องอ่านผ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ของโรงเรียนบ้านพังเหาจังหวัดชุมพรสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2
ค่ะและต่อเนื่องด้วย VTR การดำนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมพลิกนาร้างเป็นนารัก ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของโรงเรียนนาทวีวิทยาคมจังหวัดสงขลาสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 ไปชมกันเลยค่ะ
ไปชมกันเลยครับ
พ่อเคยบอกไว้จะทำเรื่องใดให้เสร็จดังฝัน เส้นทาง
โรงเรียนบ้านพังเหา ตั้งอยู่หมู่ที่ 2 ตำบลปังหวาน อำเภอพะโต๊ะ จังหวัดชุมพร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชุมพรเขต 2 เป็นโรงเรียนขนาดเล็ก และได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนต้นแบบส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน และพัฒนาห้องสมุด ได้ดำเนินโครงการส่งเสริมการอ่าน ตามรอยพระจริยวัตรในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ป่าเขาลำเนาห่างไกล ความรักรินไปด้วยใจเมตตา เพื่อแผ่นดินที่กำเนิดมาร่มเย็นสืบไป นารีรัตนา
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเด็กหญิงปณิตาศรีเสริม เป็นยุวบรรณารักษ์ของห้องสมุด โรงเรียนบ้านพังเหา วันนี้มีหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระเทพ มาให้พี่ๆน้องๆได้อ่าน พี่ๆน้องๆสนใจเล่มไหนสอบถามได้เลยค่ะ
โดยโรงเรียนบ้านพังเหาได้จัดกิจกรรมพี่ชวนอ่านผ่านหนังสือพระราชนิพนธ์
นารีรัตนา แก้วใจประชาคุณค่าส่องใส แก้วงามสะท้อนแสงทองส่องใจ สว่างสวัยด้วยหัวใจเพื่อแผ่นดินนี้
วัตถุประสงค์ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน และได้เรียนรู้พระปรีชาสามารถ พระราชกรณียกิจของพระองค์ท่าน ผ่านหนังสือที่ทรงพระราชนิพนธ์ขึ้น
แก้วที่ควรค่า
นักเรียนนะคะ หลังจากที่ทำกิจกรรมวันนี้ชื่อกิจกรรมอะไรนะคะลูก พี่สอนน้องเพื่อนช่วยเพื่อน เป็นกิจกรรมที่เราทำให้นักเรียนทำอะไรคะลูก อ่านหนังสืออะไรเอ่ย อ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ ในสมเด็จพระเทพใช่ไหมลูก และทีนี้คุณครูเนี่ยอยากทราบนะคะว่านักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยได้ความรู้อะไรบ้างจากหนังสือพระราชนิพนธ์ทีนี้ครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มเนี่ยทำลงในกระดาษกรุ๊ปโดยนักเรียนเอาสาระสำคัญต่างๆเนี่ยในเล่มนั้นเลย อย่างเช่นเหมือนเรื่องนี้โรมันสัญจร นักเรียนอาจจะอธิบายมาเป็นภาพก็ได้ ใส่ในกระดาษกรุ๊ปนะคะ ช่วยกัน
คือหนึ่งนารีผู้เป็น ที่รัก นา
การอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน โดยผ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
The more that you read, the more things you will know. The more that you learn, the more place you will go.
ยิ่งเราอ่านมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งรู้เยอะมากขึ้นเท่านั้น ยิ่งเราเรียนรู้มากขึ้นเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีสถานที่ที่เราจะไปมากขึ้นเท่านั้น ก็เช่นกับการอ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี
ยิ่งอ่านมากเท่าไหร่ ยิ่งรู้ถึงพระปรีชาสามารถ
ศูนย์การเรียนรู้พระอาจารย์ผัดอาริโยวัดนาทวี และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนนาทวีวิทยาคม จัดกิจกรรมการดำนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมพลิกนาร้างเป็นนารักปีที่ 3 โดยมีแม่ทัพภาคที่เสเป็นประธาน พร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลารองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา ปลัดจังหวัดสงขลา นายอำเภอนาทวี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 16 รวมถึงส่วนราชการเกษตรกร ประชาชนชาวอำเภอนาทวี นักเรียนโรงเรียนนาทวีวิทยาคม และนักเรียนพื้นที่ใกล้เคียง เข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ โดยมีจุดประสงค์การนำพี่น้องประชาชนชาวพุทธและชาวไทยมุสลิม รวมกันปลูกพันธุ์ข้าวพื้นเมืองให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ให้แก่เด็ก เยาวชน และคนรุ่นใหม่ให้หันมาทำนาควบคู่กับอาชีพอื่น ศูนย์การเรียนรู้พระอาจารย์ผัดอาริโยวัดนาทวี และศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงโรงเรียนนาทวีวิทยาคม เล็งเห็นถึงความสำคัญในการอนุรักษ์การทำนา รวมกันพลิกฟื้นพื้นนาที่ถูกทิ้งร้างมากว่า 15 ปี ให้กลับมาปลูกข้าวได้อีกครั้ง เพื่อนำผลผลิตที่ได้มาบริโภค หากเหลือก็สามารถนำมาจำหน่ายสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรและชุมชน สำหรับกิจกรรมการดำนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมพลิกนาร้างเป็นนารักปีที่ 3 เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม ส่งเสริมให้เด็กนักเรียนเยาวชน ประชาชนในพื้นที่ทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิม ได้รวมกันฟื้นฟูนาข้าวที่ถูกทิ้งร้างให้กลับมาเป็นนาข้าวอีกครั้ง สำหรับพันธุ์ข้าวที่ใช้ดำนาได้แก่ พันธุ์ข้าวชอคิง พันธุ์ข้าวสังหยด และพันธุ์ข้าวหอมราชินี พันธุ์ข้าวชอคิง เป็นพันธุ์ข้าวพื้นเมืองท้องถิ่นของภาคใต้ตอนล่างที่ปลูกมากในอำเภอเทพาของจังหวัดสงขลา มีความหอม ความนุ่มเหนียว มีคุณค่าทางธาตุอาหารสูงกว่าข้าวหอมมะลิหลายเท่าตัว มีวิตามินอีและธาตุเหล็กสูง ส่วนพันธุ์ข้าวสังหยดเป็นพันธุ์ข้าวพื้นเมืองที่ปรากฏแหล่งปลูกดั้งเดิมในจังหวัดพัทลุง ลักษณะพิเศษของข้าวมีสีแดง คุณสมบัติหุงต้มดี และมีคุณค่าทางโภชนาการสูง และพันธุ์ข้าวหอมราชินี เป็นสุดยอดข้าวไทยที่รวมสายพันธุ์ของข้าว6สายพันธุ์ คือ ข้าวหอมดอกมะลิ ข้าวกองขาวดอกมะลิ ข้าวกองหอมกุหลาบ ข้าวแดงสุรินทร์ ข้าวกล่ำดอยมูซ้อ เป็นพันธุ์ข้าวที่มีรสชาติกลมกล่อม หุงง่าย ไม่ต้องซาวน้ำ ข้าวหอมราชินี เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ข้าวกล้องปรุงกระยาทิพย์ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และที่สำคัญได้สร้างความสามัคคีปรองดองอยู่รวมกันอย่างมีสันติสุข
จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ VTR ของโรงเรียนบ้านพังเหาครับน้องแอร์ครับทางโรงเรียนนะครับได้มีกิจกรรมพี่สอนน้องอ่านผ่านหนังสือพระราชนิพนธ์ครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยครับเป็นการส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนมีนิสัยรักการอ่านครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะเป็น VTR กิจกรรมการดำนาสืบสานประเพณีวัฒนธรรมพลิกนาร้างเป็นนารักนะคะเข้าสู่ปีที่3ค่ะพี่มีน
ครับ
ทางโรงเรียนนะคะได้เสริมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรมค่ะพี่มีนส่งเสริมให้น้องๆนักเรียนเยาวชนนะคะในพื้นที่ค่ะพี่มีนทั้งเป็นทั้งชาวไทยพุทธและมุสลิมนะคะได้ร่วมฟื้นฟูการทำนาค่ะพี่มีนที่ถูกทิ้งร้างนะคะให้กลับมาเป็นนาข้าวอีกครั้งค่ะสืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พระราชาตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั่นเองค่ะและที่สำคัญค่ะพี่มีนก็คือการสร้างความสามัคคีปรองดองอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุขนั่นเองค่ะ
ครับ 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 ครับผม ครับ